แรกครับนายสุรศักดิ์ไกรสอนผู้ช่วยผู้ควบคุมวงและฝึกสอนวงดนตรีครับ ลำดับต่อมาครับนายอิทธิพงศ์ฟองสมุทรผู้ช่วยผู้ฝึกสอนวงดนตรีครับ ติดตามมาด้วยนายสุทธิพงศ์อมรักษ์นะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนวงดนตรีครับ และลำดับต่อไปครับนายคาราดอนเพชรแดงนะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนวงดนตรีครับ ต่อมาครับนายจิรานุวัฒน์นาประสิทธิ์นะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนวงดนตรีครับ ติดตามมาด้วยนายนิรันดร์ชุมกลางนะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนแดนเซอร์ครับ และสำหรับนะครูผู้ฝึกสอนนะครับอีกหนึ่งท่านนั่นคือนายดิษฐวัฒน์ธรรมคุณนะครับผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายวงดนตรีนะครับ ชุดสวยๆที่ท่านได้เห็นอยู่ในจอทีวีนะครับท่านผู้นี้คือผู้ออกแบบให้ท่านได้ ชมความสวยงามนั่นเองนะครับและลำดับต่อไปครับจะเป็นการมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนในวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องนะครับเริ่มต้นที่ นายสุภชัยกลิ่นชาวนาครับตำแหน่งเทเนอร์แซกโซโฟนครับ ลำดับที่2ครับเด็กชายบุญสิทธิ์กาวีครับตำแหน่งเทเนอร์แซกโซโฟนครับ ลำดับที่3ครับนายสรายุทธสุขสะอาดตำแหน่งแซกโซโฟนครับ ลำดับที่4ครับเด็กหญิงสิตานันสุขสะอาดตำแหน่งแซกโซโฟนครับ ลำดับที่5ครับนายปณิพานสุภมงคลวิวัฒน์นะครับตำแหน่งทรัมเป็ตครับ ลำดับที่6ครับเด็กชายทศพลนินชาวนาตำแหน่งทรัมเป็ตครับ ลำดับที่7ครับเด็กชายชยานินสีม่วงตำแหน่งทรัมเป็ตครับ ลำดับที่ 8 ครับนายฉัตรวัฒน์คำน้อยตำแหน่งทรอมโบนครับ ลำดับที่ 9 ครับนายปิยราชวงมั่นตำแหน่งทรอมโบนครับ ลำดับที่ 10 ครับนางสาวทัชนุชป้องกันทรัพย์ตำแหน่งคีย์บอร์ดครับ ลำดับที่ 11 ครับนายชัยวัฒน์เฉลิมงามตำแหน่งกีตาร์โซโล่ครับ ลำดับต่อมาครับนายณัฐนนท์ป้อมยุคนนะครับตำแหน่งกีตาร์เบสครับ ติดตามมาด้วยนายธนวัฒน์อิ่มกระจ่างตำแหน่ง drum set ครับ ลำดับต่อมาครับเด็กชายณัฐพลสีเขียวตำแหน่ง percussion ครับ และต่อมาครับนาย ชาพิคมลทับขันนะครับตำแหน่ง percussion ครับ ตามมาด้วยเด็กชายกิติศักดิ์ชูจิตครับตำแหน่ง percussion ครับ และติดตามมานะครับเด็กชายไพรัตน์กันจูตำแหน่ง percussion ครับ ลำดับต่อไปครับเด็กชายกฤษณะเนียมน่วมตำแหน่ง percussion ครับ ลำดับต่อมาครับเด็กชายปิติภูมิคุ้มวงนะครับตำแหน่ง percussion ครับ เด็กชายขวัญชัยบุญส่วนครับตำแหน่ง percussion ครับ เด็กชายทวิพัฒน์ฟักแฟงตำแหน่ง percussion ครับ ลำดับต่อมาครับนางสาวมนชากรถาคำตำแหน่งไวโอลินครับ นางสาวทันสิตาภูวสิริพัฒนวรานะครับนักร้องนำที่หลายๆคนนะครับได้เห็นเสียงร้องได้เห็นความสวยของเธอแล้วก็ได้ฟังเสียงร้องของเธอนั่นเองนะครับ ลำดับต่อมาครับ นายเกรียงไกรหมื่นจำรัดนะครับตำแหน่งนักร้องครับ และติดตามมาด้วยนางสาววรรณพร สากระแสนะครับตำแหน่งนักร้องครับ และเราจะมาถึงแดนเซอร์กันบ้างนะครับนางสาวสิรินาถพ่วงปานนะครับแดนเซอร์ครับ นางสาวสุภาณัทงามโฉมตำแหน่งแดนเซอร์ครับ นางสาวภัทราทัดปอยนะครับตำแหน่งแดนเซอร์ครับ นางสาวงามเนตรอุดม ผิวผ่องนะครับตำแหน่งแดนเซอร์ครับ นางสาวภาสิตาใจภาชิตนะครับตำแหน่งแดนเซอร์ครับ นางสาวสุรัตดาสิริรัตน์แดนเซอร์ครับ นางสาวชลดาสีขาวตำแหน่งแดนเซอร์ครับ นางสาวนิราพรบุญโพตำแหน่งแดนเซอร์ครับ นางสาวสิริชนวรพุทธนะครับตำแหน่งแดนเซอร์ครับ นางสาวจิตินันอินจันทร์ครับตำแหน่งแดนเซอร์ครับ นางสาวประภารัตน์ ถากาศนะครับตำแหน่งแดนเซอร์ครับ นางสาวฉัตรนภายางขันตำแหน่งแดนเซอร์ครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือผู้ที่อยู่เคียงข้างบนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องมาโดยตลอดนะครับนั่นคือท่าน ดร.ช่วยชาติตันตระกูลผู้อำนวยการโรงเรียนจ่านกร้องครับนี่คือ ผู้ที่ผลักดันนะครับไม่มีท่านเนี่ยนะฮะวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องก็คงจะไม่ได้มีโอกาสนะครับในการที่จะนะฮะก้าวเข้าสู่นะครับการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องนั่นเองนะครับและในโอกาสนี้ครับ กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับนายเจนรัตนพิเชษชัยได้ให้เกียรตินะครับกล่าวเปิดงานพร้อมทั้งนะครับแสดงความยินดีกับน้องๆวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลก ครับ ท่านประธาน สภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจ่านกร้องท่านผู้อำนวยการเขตการศึกษาท่านประธานและคณะกรรมการ ศึกษาของโรงเรียนจ่านกร้องรวมทั้ง ครูอาจารย์ท่านเกษตร จังหวัดจันทบุรีด้วยนะครับ น้องๆนักเรียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องเรียนว่าจริงๆแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกและท่านดร.ปรีชาเรืองจันทร์ท่านตั้งใจมากเลยที่จะมางานวันนี้นะครับบังเอิญว่า มีภารกิจเร่งด่วนครับคือต้องไปรอเฝ้ารอรับเสด็จที่สนามบิน นะครับ ในภารกิจรับเสด็จ สมเด็จพระบรมทรงฝึกบินนะครับจึงมอบหมายให้ผมมาพบกับพวกเราในวันนี้ ครับ ผมมาเข้ามานี่ตื่นตาตื่นใจนะครับตั้งแต่ก้าวแรกลงมานะครับเห็นถ้วยรางวัลที่โชว์ที่หน้างาน ทั้ง3รางวัล สวยงามแปลกไม่เหมือนใครอันนี้ทราบว่าเป็น แนวความคิดและฝีมือการออกแบบของ ดร.เฉลิมชัยใช่ไหมครับสวยงามมากแล้วก็เป็นสิ่งที่มีค่านะครับทางจิตใจ ทั้งทีมงานทุกคน นะครับเข้ามาในงานนะครับสิ่งแรกที่จะเห็นเลยก็คือฉาก นะครับอันนี้ก็สวยงามตะการตา ทุกอย่างดูดีไปหมด สอบถามจากหลายๆท่านแล้วจริงๆเนี่ยต้องเรียนว่าก่อนที่ผมจะย้ายมาจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยผมได้ยินชื่อเสียงของโรงเรียนเนี่ยโดยเฉพาะวงดนตรีลูกทุ่ง จ่านกร้องนะครับหรือเรียกเล่นๆว่า JR เนี่ยนะครับ JR Band นะครับ ก่อนที่จะย้ายมาที่นี่ซะอีกนะครับเรียกว่าต้องเรียกว่าเป็นผู้สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดพิษณุโลกอย่างแท้จริง นะครับเหมือนอย่างที่จุฬาเขามี CU Band ที่นี่เรามีJR Band นะครับก็โด่งดัง ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการประกวดอะไรก็ตามเนี่ย การจะได้แชมป์นั้นยาก ยากจริงๆ แต่สิ่งที่ยากกว่าคือการรักษาแชมป์ครับแต่ว่า JR Band นั้นทำได้นะครับรักษาแชมป์ เป็นแชมป์ออฟเดอะแชมป์ได้รางวัลมาถึง 2-3 รางวัลอย่างนี้ถือได้ว่า เป็นผลงาน ร่วมกัน จะเก่งคนใดคนหนึ่งไม่ได้ต้องทั้งวงนะครับทั้งแดนเซอร์นักร้องนักดนตรี และผู้สนับสนุนทั้งหมด วันนี้ทราบว่าเป็นการ เฉลิมฉลองประกาศชัยและขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับทุกภาคส่วนเลยเมื่อกี้ผมแจกรางวัลนะมีทั้งทางวัดก็มีนะครับโรงเรียนในเครือข่ายกันก็มีนะครับทั้งศิษย์เก่าทั้งอะไรทุกคนช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนี่ครับเป็นภาพที่ ผมอยากเห็นในสังคมใหญ่ๆในระดับชาตินะครับว่าถ้าคนไทยเรานะครับมีการสมัครสมานสามัคคีร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างนี้ครับประเทศไทยเรา ก้าวรุดหน้านะครับประเทศเพื่อนบ้านนี้ไม่ต้องมองเลยครับเรา รับรองว่าก้าวรุดหน้ามากเพราะว่ามีทรัพยากรและมีบุคคลแล้วก็มีภูมิปัญญาที่ บรรพบุรุษของเราสะสมไว้มากมาย ต้องขอแสดงความยินดีกับ ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงดนตรี JR ในครั้งนี้แล้วก็หวังใจเหลือเกินครับว่าการสนับสนุนอย่างนี้นะครับน้อยกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าการแข่งขันใดๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าการรักษาแชมป์นั้นยากโรงเรียนอื่น ภาคอื่นจังหวัดอื่น เขาต้องหมายมั่นปั้นมือต้องแย่งแชมป์ให้ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการสนับสนุนจะต้องมากยิ่งกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับเราถึงจะรักษาแชมป์ได้ก็ขอให้ ทุกภาคส่วน ชาวพิษณุโลกทั้งมวลรักษาความรักความสามัคคีอย่างนี้ไว้และให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณมากครับ
กราบขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านเจนรัตนพิเชษชัยเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับในการเปิดงานนะครับคอนเสิร์ตแชมป์ออฟเดอะแชมป์ปีที่ 3 ของวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องนะครับท่านผู้เกียรติครับ ท่านคงจะได้ยินที่ท่านประธานในพิธีนะครับได้กล่าวถึง การได้แชมป์นั้น ไม่ใช่เรื่องยาก แต่การรักษาแชมป์นั้นเป็นสิ่งที่ยากกว่านะครับ ตลอด 7 ปีที่ผ่านมานะครับปีที่ 1 เราได้รับรางวัลติดตามมาด้วยปีที่ 2 แล้วหลังจากนั้นนะครับเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานมาโดยตลอดนะครับไม่ใช่เพียงบุคคลแค่คนเดียวที่จะสามารถ นำพาชัยชนะมาสู่วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องนะครับแต่คือทีมเวิร์กแต่คือหัวใจของคนที่รักลูกทุ่งอย่างแท้จริงและน้องๆวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องนี่แหละครับที่ทำให้ พวกเรานะครับทุกท่านได้มีโอกาสร่วมเฉลิมฉลองถ้วยรางวัลพระราชทานใบที่ 3 ในวันนี้นั่นเองนะครับ และถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วครับท่านผู้เกียรติครับ ความสนุกเต็มรูปแบบแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่ตระการตา บทเพลงอันไพเราะและการแสดงอีกมากมายกำลังจะเริ่มขึ้นณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปแล้วนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมผมขออนุญาตเช็คความพร้อมสักนิดหนึ่งปรบมือดังๆให้กับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องครับ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอนเสิร์ตฉลองแชมป์ออฟเดอะแชมป์ปีที่ 3 วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องครับ
ความคิดก่อนฮะวิธีคิดของจ่านกร้องวันนี้จ่านกร้องคิดงานสบายๆนะครับทุกครั้งจ่านกร้องจะคิดงานยาก
รวมๆแล้วก็คือว่าสมบูรณ์แบบนะฮะสมบูรณ์แบบ
ส่วนจ่านกร้องยังเป็นจ่านกร้องก็ถือว่าแหมสุดยอดเหมือนกัน
ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า เราทำเต็มที่เพื่อพิษณุโลกเพื่อทุกคนท่านผู้ชมทุกคนค่ะ ค่ะหนูอยากจะขอบคุณ อาจารย์